การจับกลุ่มในเรื่องของการลักลอบค้าไม้เด้
ครับ
ไม้พยุงยังเป็นราคากันอยู่นะครับยังทำการลักลอบส่งออกประเทศเพื่อนบ้านกันอยู่
ครับ
ไปดูกัน
โอ้
ทหารพรานบึงกาฬครับเพิ่นบอกว่าสับขาหลอกพ่อค้าไม้พยุงถูกลงกลซะแหละครับก็เลยเสร็จในเรื่องของพ่อค้าทางทหารพรานกันเนาะ
อืม ครับ
พันเอกอุทัยนิเนตรครับผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สืบทราบแล้วครับว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยุงหวงห้ามเข้ามาในพื้นที่เพื่อส่งขายประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่
ครับ
ทางด้านผ่านเส้นทางหมู่บ้านหาดแห่หมู่ที่3ตำบลโคกกว้างอำเภอบุงค้าจังหวัดบึงกาฬก็เลยสั่งการให้ร้อยโทวิทยากรศักดาเดชผู้บัญชาการร้อยทหารพรานที่2107นายพงษ์ดนัยอาจหารปลัดฝ่ายป้องกันแล้วก็นำกำลังสกัดกั้นนะครับจุดตรวจต่างๆบริเวณทางเข้าหมู่บ้านหาดแห่เชื่อมกับถนนทางหลวงสาย212บุงค้าบ้านแพงโดยเริ่มตั้งด่านตั้งแต่ประมาณตี 5พอดีมันก็ตื่นแต่เช้าคือกัน
ครับ
พอสายรายงานมาก็ทำทีแกล้งนะครับเลิกตั้งด่านพอฮู้ว่าที่อันมาแล้วนะเพิ่นเลยเฮ็ดทำท่าตั้งเลิกตั้งด่านมาซั่นต่อไปพร้อมกับวิทยุแจ้งส่วนเกี่ยวข้องให้รับทราบ
อืม ครับ
พากันเช้ากันเด้อตั้งด่านก่อนเด้อให้เขาเจ้ามาซะก่อนเพิ่นว่าเพราะว่ามีคนรายงานให้อยู่ว่าตอนนี้มีคนตั้งด่านอันคนขนไม้นี่ก็เลยบ่มานะ
ครับ
ก็เลยแจ้งทำท่าถอนกำลังไปให้เบิดเพิ่นว่าเพราะสืบทราบว่าพ่อค้าไม้พยุงนี่กำลังรอนำรถขนไม้นี่เข้ามาในพื้นที่อยู่
ครับ
สอบสวนเบื้องต้นนะครับนายวินิตเพิ่นอ้างว่าซื้อไม้พยุงมาจากอำเภออาจสามารถร้อยเอ็ดผู้ใดซื้อมาจากเจ้าของไม้ที่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งโฉนดและก็นส.3อย่างถูกต้อง
อืม ครับ
แต่เมื่อขอดูหลักฐานการขออนุญาตตัดและอนุญาตขนย้ายมาจากต้นทางและปลายทางก็บ่มีได้บัดนี้ก็เลยตรวจยึดนะครับไม้ไว้ที่ทหารพรานที่2107นับปริมาตรได้ที่ 1.964 ลูกบาศก์เมตร
ครับ
ก็เลยแจ้งข้อหาครับ1มาตรา11ผู้ใดทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผา
อืม
หรือทำอันตรายด้วยประการใดแก่ไม้หวงห้าม
ครับ
2ครับมาตรา48ภายในเขตควบคุมการแปรรูปไม้นี่ห้ามมิให้ผู้ใดแปรรูปไม้ตั้งโรงงานแปรรูปไม้ตั้งโรงค้าไม้แปรรูปที่มีไม้สักจังสี่นะครับแปรรูปไว้ว่าจำนวนใดไว้ในครอบครองหรือไม้แปรรูปชนิดอื่นจำนวนเกิน
ครับ
0.02 ลูกบาศก์มิลลิเมตรไว้ครอบครองเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติตามข้อกำหนดในกระทรวงแล้วก็ใบอนุญาตแล้วก็ข้อ3ครับตามมาตรา70ผู้ใดรับไว้ด้วยประการใดครับซ่อนเร้นจำหน่ายหรือช่วยกันพาเอาไปเสียให้พ้นนะครับหรือไม้ของตนบ่รู้ว่าเป็นของไผนี่แหละครับ
ครับ
เป็นต้นไม้หรือของป่าที่มีผู้ใดนำมาโดยการกระทำผิดต่อบทพระราชบัญญัตินี้มีความผิดฐานเป็นตัวการในการกระทำผิดนั้นจึงควบคุมนะครับผู้ต้องหาพร้อมทั้งของกลางทั้งเบิดนะครับนำส่งพนักงานสอบสวน
อืม
สถานีตำรวจภูธรบุงค้า
ครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับในเบื้องดูคุณเอาป๊าดคนเอามาจากไหนก็ดอกกระเดียเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่
โอ้ มาจากร้อยเอ็ดวัติบ่าวมินตัดมาจากทางพุ่นนะครับหลังจากนั้นแล้วบัดนี้กา
แมน
โอ้ ลำเลียงมาพ้อ มาบอกว่ามาเจอด่านแล้วให้บ่ได้ผ่าน จนกว่าทางด่านสิเซาตั้งด่าน
เออครับ
โอ้
ก็พอดีเลิกตั้งด่านปุ๊บก็ต่อด้วยไอ้เพิ่นก็โอ้ ตำรวจ ทหารตำรวจเซาตั้งด่านแล้วตัวนี้เพิ่นก็
ครับ
แจ๊ดเข้ามาพื้นที่เลยแล้วที่ได้
เอาไปโขน นึกว่ามันเซา นึกว่ามันเซาตัดไปแล้วเด้
มันยังตัด นะครับ ยังมีการตัดต่อเนื่องอยู่นะครับ แต่ว่าหลุดรอดไปได้ มันจะบ่ดังคือแต่เก่า แต่เก่าโด่งดังอีหลี
โอ้
ข้ามกันเกือบทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
ครับ
จะมีประสานงานกันทั้งสองฝั่งหั่นแหละ
ครับ
พวกเขาเจ้าเฮ็ดของเถื่อนเนาะ พูดถึงง่ายๆ
นั่นล่ะพี่น้องนะฮะ จะได้กระถืกจับอยู่ดี
แม่น
<laughs> มิฉะนั้นแล้วนะครับ เอาค่อยๆ ปลูกผักปลูกมีไปซะเนาะสันเนาะ
บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ มั่นใจใช้บุญมาซุปเปอร์ชัวร์